สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พอกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ครับมาบ้านพี่น้อง เอาข้าวปุ้นมาให้เขาพ่อเขาแม่เขาเอื้อยเนาะ นี่พี่น้องนี่ แล้วก็สิออกไปคนเขา เสร็จเนาะคน เฮ้ย ได้จักสอบ
ร้อยปากร้อยสาวปากของเข้าเก่าสามสิบนี่แล้ว
เออ
เอา
กินแล้วนะ
ร้อยสามสิบหรอ
ร้อยสามสิบสอบ
เอาห้า ห้าสอบหกสอบแล้วก็ไม่ได้เอาไป
สิมาแต่เช้าบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้รถไถเขาหอดหนาแล้วกะว่า
โหดเลย โหดแล้วเนี่ยคุณอ่ะเออตั้งแต่ค่อยเอ็ดที่เรา
อ่า ข้าวปุ้นเอาข้าวปุ้นมาเฮ้อ เอาไปไหว้โกงก่อน
ขอบคุณมาได้ค่ะ ขอบคุณบอก
มีได้ไปบุญแล้วบุญมาได้ซะเนาะ
เอาวันละมื้อเลิกแล้วเลย
บุญบุญเข้าน้ำมือหือพุ่น ไปประสองไปซื้อ อยู่ประสอง
มื้ออื่นฉันไม่ได้ไปก็นำหมาไปดอนเนาะ
มื้ออื่นบ่ไปนะ
ก็มื้ออื่นแล้วว่าหมามันก็จะเกี่ยวข้าวนั่นเด้
เออเออกับมื้ออื่นกับมื้ออื่นเดี๋ยว
อันนั้น
ตอนเช้าแต่ว่าเนาะ
ในเรือเขาจะโทรถ้าเขาพอโทรมาก็ได้
อืม
นั่นว่า
ไปแล้วนะไปมื้ออื่นแล้วนะ
นั่นแหละก็ว่า
สักหน่อยพอเดี๋ยวเกี่ยวข้าวอีก
ก็ว่านั่นนั่นแหละแต่ว่าอันเธอว่าย่านยากันนี้อันนั้นก็
เออคัน
ใน
ก็เฮอพอโทรบ่ว่าสิได้ไปหรือไม่ได้ไปก็ดิ
บัดมื้อเช้า จะว่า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 มื้ออื่นแล้วอย่าไป บอกอันขึ้นมาถึง ว่านี่กันมา
อย่ามาแต่เช้าพันยาเช้า
อือ
เฮามีได้มาเนาะ
อ่ามีได้อันนั้นนะ ว่าค่ะยังเลิกรถหนึ่งรถก่อนนะ
เออ
เอาไปละค่ะ
นี่แหละในห้องกู้หมดมื้อนี้บ่ตัวพรนะ เออแล้วก็คือเขา
แต่ว่าหวานนี่นะว่าเลิกรถหนึ่งเช้านี่นะ
อืม
เอาไปแล้วก็มัดเอาแล้วเขาก็ ออกไปผ้าแล้วก็
ปั้นแต่เช้าพุ
ตั้งแต่เช้าจนสิบเอ็ดโมง
เออ
พอดี
คือคือว่าแล้วห้องแก่รถอันคันเดียวเนาะ เพื่อจะแก่เทอละสาวสอบสาวสามสิบสอบ
นะเรื่องของเขาเรื่องเราเอาสองห้าสอบเหรอ
เที่ยวละสามห้าสอบ ก็พอดีสี่เที่ยว
เอาเอาสลิงนำขึ้นเลยห้าสอบ
อืม
ยาแล้วแบบนี้อย่าเอาไปเอารถจักรแล้วกัน เอารถไฟ
น่าสิพอดีแต่รถไถเนาะ
ใส่
ยังเหลือแต่ข้าวขาวพี่น้องบัดนี้ ข้าวอัน อันนี้นะหมดแล้ว
จากมันหัวเข้าก็เป็นอยู่สิได้ซ้ำกันกันได้ค่ะ ได้ร้อยสองร้อย ปีกายนี่ดำมีหมดก็ได้สองร้อยแปดสิบ
ปีนี้ประดำลาย
ดำเพิ่มอีกผู้ปานะก็สิได้ร้อย สามร้อยแปดทำกันละลูก
เออ ได้ได้เท่านั้นเลย
ค่ะเขาก็ได้สองร้อยป่ายนั่นแล้วเนาะ มือนั้นก็ได้ร้อยห้าซอบนับหมดนะ
เออเออมื้อนี้เด้
มือนี้ก็คันนำมาก็ได้ร้อยและสามสิบ เฮ้ยเฮ้ย
ร้อยสามสิบ กับสองร้อยสามสิบห้าสอบ
แต่มันคือได้จากสอบเข้ากลางมีลายปี
เอ็ดเอ็ดหนาลายพอได้เข้าน้อย
กูว่าเปลี่ยนอยู่ว่าอะไรเขายังหวานมันหวาน
มันบางยังวะ แบบข้างคอน ลุงอยู่บ้านปางนั่นก็ อีปีแล้วนี่เอ็ดชีน้อยพอได้ร้อยสอบปีนี้เอ็ดหลายๆพอได้เก้าสิบสอบโอ้ยเห็นกระรูป อืม ทายกอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทายกเอาอยู่เฮือนเนาะยังเขาเจ้าเขามาแล้วมันสิ ลัดกัน ทายกซอยเพิ่นอยู่เฮือน เอามาก่อน แต่แม่ ย่าน้องกรยังบ่เข้ามาพี่น้องทั้งปู่ทั้งย่า มีแต่หลานชายเข้ามากับอ้าย พากันกินล่ะ ข้าวปุ้น เอาข้าวปุ้นมาฝากซุเพิ่น สิมาซอยยกข้าวแต่เช้าบ่มาบ่ทัน ไปธุระเนาะไปเมือง ผมก็มา บ่มักเว้าแล้วบ่าวถามก็บ่เว้าเดะนี่ ก็เลยบ่อยากถามอาย
เอาไว้มันใช้ก็มันเลยยังส่งแต่ว่ามันเนี่ยมันฝากส่งแล้วมันเก็บไว้แล้ว เล่นไป มีได้ไม่คนเราจ้าง
แซ่บอยู่ต้น แซ่บบ่ มีแซ่บ ปีแล้วนะ มันเผ็ดบ่ลูก มันเผ็ด โอ้ยกินได้อยู่ดอกเติบแล้วเป็นบ้าวเลย มันเผ็ดเพิ่นว่า
น้ำปลา น้ำตาล
เพิ่นว่ามันเผ็ด ของผู้เติบโอ้ยเผ็ดไปเลยเติบเลย อ่า พา กินที่เผ็ดๆได้สิน้อย มันเผ็ดพี่น้องเอ้ย หลานชายก็ว่า โอ้ยลมแห้งลมหนาวเลยหมดแล้วฝนนี่ เกี่ยวแล้วครับว่ามันชุกจนให้มัน พ้นมาผัดก้อยอีก เออ พอมันตั้งนี่มันสบายดิ อิ่มแล้ว ไหนไปเออ ไหลออกไปไหลออกไป ถือไม้เด็ดตี้เฮ้ย มันมีย่านช่องงูก็ดิ มันชินกับคนเลย ย่านหดคน ข้าแม่เพิ่นยังบ่ทันเข้าอยู่พี่น้องแต่เก้าเข้ามาไวเด้ สามโมงก็เข้ามาเลยอันมื้อนี้ว่าสี่โมงยังบ่เข้ามาอยู่ เข้าหน้าเฮ็ดเปอ บ่ นายเอาอีหมอม สองทางก็มีเห็น เออท่านเฮามาเลย สงสัยสิได้เมื่อปลาเนี่ย เวียกหลายสิได้เมื่อปลาแล้วคันแนวนี้ มื้อวานนี้เฮามาเกี่ยวข้าวนำเพราะว่าสามโมงก็พากันมาเลย มื้อนี้ สี่โมงปลายแล้วยังบ่เห็นเขามาอยู่ คันมาเพิ่นก็สิมาทางนี้แหละเพิ่นย่าง ย่างออกย่างเข้าไปไหมไปไหม อืมอยู่ไสก็ดกอะไรมะขามนี่ มะขามป่าเพิ่นนี่เห็นกระเตกพุ มีทั้งหมาก ดอกก็เต็ม หมากก็เป็นดอกก็เป็นโอ้ยแสดงว่าเป็น เป็นทุกฤดูเลยมะขามต้นนี่ พุ มีดอกพร้อมมีหมากพร้อมอ๋อต้นสุดยอดอะลี ซ้ำสิกินนะกินตัวนี้หมดก็ ตัวใหม่ก็ขึ้นมาแทนเลย ทั้งดอกทั้ง หมากเต็มต้นเลย คักขนาดคักอะลีพี่น้อง อันนี้คือเฮือนของป้าเขยหล่า แล้วก็เล้าเนาะบ้านเราสิมีเล้านี่แหละไว้ใส่ข้าว ทุกหลังเรือนต้องมีเล้านะ อันนั้นก็มีเล้า หรือว่ายุงข้าวเนาะ เบิ่งไปเบิ่งหลานชายแม่นเอาหยัง แม่นเอาไปเฮ็ดเป้ยต้น บ่ มันกินได้บ่ กินได้ โอ้ยเว้าไป มาเป้อนี่จังว่ากินได้นะ
ที่มาเป็นเด็กมันพี่
กินได้บ่แซง
กินได้แต่ว่ามันต้องมาเบ่งมาได้นี่มานี่จอมมานี่ เพราะว่ามันมันสิได้น้อยคือมัน
เอาแกะมึงดูแกะมึงดู
มีได้ อันนี้มีได้มาเออได้อยู่ นี่อันนี้
มันกินดูกินดูมันมันหรือมันเป็นอะไร
มีกล้ากินเอากินเนอะ
กินดู รสชาติเป็นอะไร
พลาด
พลาด
ลองชิมบ้าง
มามามา มีเปลี่ยนเพื่อแต่ว่าเฮ้ย
มีเป็นเบอร์ <laughs> แต่มามันเก่งมันสิมันมันสิมันกว่า
อืมหูจักแต่พลาดอย่างเดียว หามาห้าวๆด้วย
อยู่ถึงคือมาห้ามก่อน
มันพลาดพี่น้อง
มันมันมัน
เขาเอิ้นมาเพิ่นเนาะ
มาพังหน่อย
มาพังหย่อย
เนี่ย
มาพังหย่อยพี่น้องนี่ดอกมันนี่ มาพังหย่อยเนาะ พลาดพลาดพลาดมันต้องมาบิ่งบิ่งเนาะ
เออกันมาเก่งมัน
มาแก่ๆมันน่าสิหมันอยู่ เออมันเลยแต่มาอ่อน
ไปถึงเวียดนาม คุณเด้เอ้ยเจ้าคุณตา
หมากพังหยอยบ้านพี่น้องเอิ้นหมากหยังอันนี้ หึนี่แหละดอกนี่นี่หมากนี่ นี่หมากมัน
นั่น
โอ้ลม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 
นี่ นี่ เดี๋ยวมึงดูมัน
นี่หมากมัน เคยกินบ่ไผเคยกินแน่ โอ้โหลมแห้งเกิน
เวลากินกินดู อันนี้กิน มาที่แจกก็โอ้จำกัน
อันเดียวกัน
มันยังมีหอดยามัน
ยังมีฮอนยามันห้าวบ่
ตาจะเลยพา
อันอันเดียวกันยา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 ขนาดมีกินได้ ฟาด คลิปนี้ก็ลาก็เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสบายดี